สวัสดีค่ะนักเรียนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม.1 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการลำเลียงอาหารของพืชต่อจากเมื่อวานค่ะ จากคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนกันในเรื่องของการลำเลียงอาหารของพืชไปนะคะ นักเรียนคงจะทราบกันแล้วนะคะ ว่าพืชนั้นมีท่อลำเลียง เพื่อลำเลียงน้ำธาตุอาหาร และก็แก๊สไปยังส่วนต่างๆของพืช เพื่อใช้ในการเจริญเติบโต โดยพืชนะคะมีเนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารโดยเฉพาะค่ะ ก็คือไซเลมแล้วก็โพเอมนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้รู้จักทั้งสองเนื้อเยื่อกันไปแล้ว ว่าเนื้อเยื่อไซเลมเนี่ยเป็นเนื้อเยื่อที่ลำเลียงน้ำแล้วก็ธาตุอาหารโดยทิศทางการลำเลียงนะคะ จะเป็นทิศขึ้นเสมอค่ะ โดยจะลำเลียงจากรากนะคะขึ้นไปสู่ลำต้นค่ะ และสำหรับโพเอมนะคะจะเป็นเนื้อเยื่อที่ลำเลียงอาหาร โดยจะมีทิศทางการลำเลียงทุกทิศทุกทางเลยนะคะ โดยจะลำเลียงอาหารจากใบลงสู่ส่วนของลำต้น และลำเลียงขึ้นไปในส่วนของยอดค่ะ ซึ่งโพเอมที่เป็นท่อลำเลียงอาหารของพืชนั้นนะคะ เป็นกลุ่มเซลล์ที่มีลักษณะเหมือนหลอดเล็กๆเรียงต่อเนื่องกันค่ะ หรือที่เราเรียกว่าเซลล์หลอดตะแกรงนั่นเองนะคะ เริ่มต้นจากตรงบริเวณเส้นใบไปสู่กิ่ง ก้าน ลำต้น แล้วก็รากค่ะสำหรับพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ จะมีโพเอมอยู่บริเวณเปลือกไม้ค่ะ สำหรับกระบวนการลำเลียงอาหารของพืชนั้นนะคะ เนื้อเยื่อโพเอมจะลำเลียงอาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือคาร์โบไฮเดรต แป้ง แล้วก็น้ำตาลนะคะ ซึ่งสามารถทดสอบสารละลายเหล่านั้นได้นะคะ อาหารเหล่านี้นะคะพืชสามารถส่งไปเก็บตามส่วนต่างๆของพืช ไม่ว่าจะเป็นลำต้น ราก ผล หรือว่าเมล็ดนะคะ อย่างเช่น อ้อย หัวมันฝรั่ง เผือก แห้วจีน แล้วก็ถั่วประเภทต่างๆค่ะ ทำให้ทราบได้ว่ากระบวนการลำเลียงอาหารนะคะ มีทิศทางในการลำเลียงอาหารเนี่ยทุกทิศทุกทางค่ะ ต่างจากกระบวนการลำเลียงน้ำนะคะ ที่สามารถลำเลียงน้ำได้ในทิศทางขึ้นเท่านั้นนะคะ ซึ่งกระบวนการลำเลียงอาหารของพืชนะคะ จะลำเลียงผ่านท่อลำเลียงอาหาร หรือโพเอมด้วยวิธีการแพร่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์หลายท่านได้ศึกษาเพื่อให้ได้ทราบถึงการลำเลียงสารอาหารของพืชนะคะ ในปีพ.ศ. 2229 นะคะ เมาพีจิได้ทำการทดลองโดยการควั่นรอบลำต้นของพืชใบเลี้ยงคู่ แล้วก็ลอกเนื้อเยื่อออกนะคะทำให้เนื้อเยื่อโพเอมเนี่ยถูกทำลาย แล้วก็ปล่อยให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตไประยะหนึ่งนะคะ จากภาพทำให้สรุปได้ว่าการควั่นเปลือกไม้นะคะ ไม่มีผลต่อการคายน้ำของพืชค่ะ เนื่องจากไซเลมนะคะยังสามารถลำเลียงน้ำได้ ส่วนเปลือกต้นไม้ที่อยู่เหนือรอยควั่นนะคะ จะพองออกค่ะ เนื่องจากมีการสะสมของน้ำตาลนะคะ ที่ไม่สามารถลำเลียงผ่านมายังรากได้ทำให้เซลล์รากตายค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยตายในที่สุดค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่นักเรียนจะได้ฟังความรู้ดีๆเพิ่มเติมจาก Kru Bumbim กันแล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ นอกจากการลำเลียงน้ำธาตุอาหารและอาหารในพืชแล้วยังมีการลำเลียงแก๊สออกซิเจนซึ่งเป็นผลผลิตจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงและเป็นสิ่งจำเป็นในกระบวนการหายใจของเซลล์พืชและการลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างอาหารของพืชการลำเลียงแก๊สทั้งสองชนิดนี้นะคะเป็นการลำเลียงจากเซลล์หนึ่งไปสู่อีกเซลล์หนึ่งเกิดขึ้นได้โดยวิธีการแพร่แล้วก็ผ่านเข้าออกของใบทางปากใบค่ะ อาหารที่สร้างจากใบในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะจะถูกลำเลียงโดยเนื้อเยื่อโพเอมค่ะโดยมีทิศทางขึ้นแล้วก็ลงนะคะส่วนน้ำแล้วก็ธาตุอาหารเนี่ยจะเข้าสู่ต้นพืชทางรากแล้วก็ลำเลียงโดยเนื้อเยื่อไซเลมนะคะโดยมีทิศทางการลำเลียงขึ้นเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคะวันนี้ก็หมดเวลากันแล้วนะคะเดี๋ยวคาบหน้าจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นนักเรียนต้องรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ Kru Bumbim ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนคนไหนที่ต้องการรับชมคลิปย้อนหลังนะคะก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim แล้วก็ Google Classroom ตามลิงก์และรหัสชั้นเรียนที่ Kru Bumbim ส่งให้ได้เลยค่ะ